Never slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate.
น้องมีปัญหาอะไรไหม พี่ช่วยได้นะอย่าเครียดพี่มีของดีมาให้ด้วย มองหน้าทำไม
นั่น สองคนทำอะไร สิบอกอันหนึ่งให้ฟัง
อีหยังล่ะ
มองหันแหม ฉันตาพ้นเห็นอันสองคนนั้นเขาเอาอีหยังกันกับบ่รู้
ผู้ใด
ใส่ในมือใส่ในมือใส่ในถุงเสื้อ
เอาหยังล่ะ
บ่รู้คือกัน แต่ว่ามันเป็น
ฉันว่าแปลก
ฉันก็ว่าแปลกๆ เธอคิดคือฉันบ่
บ่เห็นนำ แบบสิคิดหยัง
เอาเนอะ เฮ้อ ก็สิคิดได้ล่ะ ฉันกำลังบอกสู่ฟังอยู่นี่ บอกครูบ่เฮา
ไปบอกครู
แน่
เออ บอก บอก
บอกเห็นบอกตัวก็ไปบอกให้แม่
ไปนำกัน เออ ไปนำกัน ไปพร้อมกัน
โอ้ย เฮ็ดงานบ่แล้วย้อนอยู่ จะเป็นยาก
ขอบใจพวกเรานะ ที่ช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้วิทยาลัยของเรา ที่เหลือผมจะประสานงานกับอาจารย์ท่านอื่น แล้วก็ดูแลในส่วนที่เกี่ยวข้องให้ ขอบใจพวกเรามาก
มองอะไร ซุ่มขี้ยา
ทันบ่เนาะ
อาจารย์คะ คิดว่ามีการใช้ยาอยู่ในห้องน้ำนะคะ มีนักเรียนอยู่ในห้องน้ำคิดว่ามีการใช้ยาค่ะ
อ๋อ ได้ครับ เดี๋ยวผมประสานเจ้าหน้าที่ให้ครับ
อ้ายขอสามช่า
ครับ สวัสดีครับ ครับ ครับ ผมจะรีบไปวันนี้ครับ
โอ้ย หยุด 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 หยุด
เฮ้ย คุณตำรวจจะล็อกผม ผมบ่หนีหรอก ความดันจะขึ้นเลยเนี่ย
ยอมรับวะ
บ่นี่ครับ บ่แม่นผมนี่
ยอมรับบ่ยอมรับ
ครับ ครับ ของผมแหละครับ ผมเป็นความดันนี่ เฮ็ดแฮง
รับปากครูได้บ่ว่าต่อไปสิบ่เสพอีก
จ้า ต่อไปหนูจะบ่เฮ็ดแบบนี้อีกแล้ว จ้า อาจารย์
หมู่สัญญาว่าสิบ่เสพอีกแล้ว หมู่สัญญาว่าสิบ่เฮ็ดจั่งซี้อีกแล้ว เฮาซ่อยเบิ่งหมู่แหน่ได้บ่
เพื่อนๆ ทุกคน พี่ขอโทษนะคะ พี่จะบ่เสพอีกแล้ว
ขอโอกาสให้น้องอีกจักเทื่อได้บ่จ้า
ถ้ากลับตัวกลับใจ สังคมก็ให้โอกาสเสมอค่ะ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that.